สีขาวนะคะรถสวยมือเดียวนะคะ แล้วก็ประวัติศูนย์ด้วย คันนี้นะคะมีดีไซน์นะคะ รูปร่างหน้าตานะคะ ที่พิเศษโดยเฉพาะตัวนะคะ แล้วก็มีความโดดเด่นมากนะคะ รถที่ขนาดกระทัดรัดค่ะ แล้วก็ขับแบบพอดีนะคะ ทรงตัวได้ดีนะคะ สมรรถนะดีช่วงล่างดีแถมประหยัดน้ำมันนิ่มมากๆ เงียบมากๆนะคะ ภายในเขาจะให้ความเรียบหรูนะคะ ดูแพงนะคะ ดูไม่เหมือนรถ segment เล็กๆ จะดูเป็นแบบรถแบบ high ขึ้นไปเลยนะคะเบาะนะคะใหญ่นะคะ แล้วก็แบบคือมันดูสภาพดีแล้วก็แบบเอ่อรองรับสรีระได้ดีนะคะ สวัสดีค่ะ แพทค่ะจาก RegentHome Car นะคะ สวัสดีแฟนเพจที่น่ารักทุกคนด้วยนะคะ ก็วันนี้นะคะแน่นอนค่ะเจอแพทนะคะ ก็ต้องเจอรีวิวรถดีๆ สวยๆ แน่นอนค่ะ วันนี้นะคะแพทมาพร้อมกับ NISSAN SYLPHY ค่ะ เป็นตัว หนึ่งจุดหก วี นะคะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ สีขาวนะคะ รถสวยมือเดียวนะคะ แล้วก็ประวัติศูนย์ด้วย คันนี้นะคะมีดีไซน์นะคะ รูปร่างละรูปร่างหน้าตานะคะ ที่พิเศษโดยเฉพาะตัวนะคะ แล้วก็มีความโดดเด่นมากนะคะ คันนี้นะคะขึ้นชื่อได้ว่าเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันเป็นอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้นะคะ กับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก นะคะ NISSAN SYLPHY นะคะ ลูกค้าเขาเคยทำวิจัยมาว่าเป็นรถที่สมรรถนะดีนะคะ แล้วก็ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะแพทจะพาไปดูรีวิวนะคะสำหรับตัว หนึ่งจุดหก วี นะคะ ด้านหน้านะคะ ลูกค้าดีไซน์ของเขานะคะ จะมาพร้อมกับ แอล อี ดี นะคะ daylight ตรงด้านล่างตรงนี้นะคะ แต่ไฟยังเป็นไฟของไฮโดรเจนธรรมดาอยู่นะ ด้านล่างนะคะก็จะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวเช็คนิดนึงนะคะ รูปร่างคือมันจะมีตัวก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ ช่วงระหว่างปี สิบสาม สิบสี่ นะคะ แต่ตัวนี้เป็นตัวปี สิบเจ็ด นะคะ ขับดีนิ่มนวลนะคะ ลูกค้าแล้วก็ขายดีด้วยนะคะ ราคาไม่แพงด้วยนะคะ ถือว่าประหยัดมากๆนะคะ น้องจะคล้ายๆกับ Nissan Teana นะคะ ที่เป็นรถที่ดี segment นะคะ แต่นี่มีขนาดเล็กลงเรียกได้ว่า Teana น้อยเลยก็ว่าได้นะคะ ตัวรถนะคะลูกค้าจะเป็นรถที่ขนาดกระทัดรัดค่ะ แล้วก็ขับแบบพอดีนะคะ ทรงตัวได้ดีนะคะ สมรรถนะดีช่วงล่างดีแถมประหยัดน้ำมันนิ่มมากๆ เงียบมากๆนะคะ ตัวนี้นะคะเขามาพร้อมกับตัวแม็กอลอยนะคะ ขอบ สิบหก ค่ะ ยางนะคะ ลูกค้ายางดอกยางยังเต็มอยู่เลยนะคะ ยางดีเลยค่ะแม็กนะคะ ลูกค้าจะเป็นแม็กแท้แม็กเดิมนะคะแม็กเดิมดีที่สุดนะคะคันนี้นะคะเป็นการเก็บงานทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยนะคะ กระจกมองข้างนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ NISSAN SYLPHY จะเป็นรถขนาดกลางค่ะ แต่สมรรถนะเนี่ยให้เทียบเท่าระดับ high ขึ้นไปเลยนะคะ ถัดมานะคะนี่ดีไซน์เขาลูกค่ะ เขาจะแบบให้เป็นกุญแจรีโมทนะ แล้วก็แบบมี Smart Entry แบบนี้นะคะ สามารถเปิดปิดประตูอัจฉริยะได้นะคะ คิ้วโครเมียมนะคะ ตั้งแต่สุดด้านหน้านะคะ ขอบมาจนถึงนี่เลยนะคะ ดีไซน์นะคะ คือดูสวยสวยมากนะคะ ก็จะมีสีเทา สีดำ สีขาวอะไรอย่างเงี้ย ก่อนหน้านี้ที่เราเคยมีแบบตัว Sylphy Turbo นะคะ อันนั้นก็ได้รับความนิยมมากเลย แต่ว่ารถหายากมากอ่ะมาถึงในส่วนของด้านหลังนะคะ ตัวนี้จะเป็นทรงเก๋งซีดานนะคะ ด้านหลังเขาจะเขียนว่า Sylphy แบบนี้นะคะ เวลาขับนะคะ เอกลักษณ์ของเขาเลยก็คือในส่วนของด้านหลัง เพราะว่าเป็นการดีไซน์ที่ดูลงตัวมากๆนะคะ สวยแล้วก็ไม่มีใครเหมือนหน้าตาไม่เหมือนใครนะคะ ขับดีมากด้วยนะ จะบอกให้ลูกค้า ถ้าใครไม่เชื่อนะคะลองมาขับได้นะคะ นี่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวโครเมียมคิ้วด้านหลังนะคะ สวยเลย คันนี้รถสวยมากนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำกอไม้แน่นอนนะคะ เรามีรายงานการตรวจสภาพให้ลูกค้าเราด้วยนะคะอ๋อลืมบอกราคาไปค่ะ คันนี้นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด แพทขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าเครดิตดีเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านในเพิ่มเติมกันดีกว่าค่ะ มาถึงในส่วนของด้านในกันนะคะ ลูกค้าภายในนะคะ ก็จะเป็นโทนอ่อนนะคะ จะเป็นเทานะคะ นี่ตัวนี้นะคะจะเป็นเทาอ่อนเลย แล้วก็พวงมาลัยนะคะ เป็นแบบ multifunction นะคะ รูปร่างหน้าตาดีไซน์คือดีมากนะคะ ภายในนะคะ ลูกค้าตัวรถ nissan อะ Sylphy อะภายในเขาจะให้ความเรียบหรูนะคะ ดูแพงนะคะ ดูไม่เหมือนรถ segment เล็กๆ จะดูเป็นแบบรถแบบ high ขึ้นไปเลยนะคะ เพราะว่า อ่ะ นี่วิทยุ ดี อ่ะ ปิดก่อนเดี๋ยวติดไอ้นี่ ก็โดยปกติทั่วไปรถ segment นี้จะไม่มีอุณหภูมิปรับแยกซ้ายขวานะคะ แต่ว่า nissan ไอ Sylphy ให้มานะคะ ก็เปิด auto ได้ segment เดียวกันนะคะ อุณหภูมิปรับแยกซ้ายขวาไม่มีนะคะ แล้วก็แอร์หลังก็คือไม่มี แต่อันนี้คือให้เหมือนแบบ คือให้เหมือนเทียน่าเลยอ่ะ เพราะว่าเทียน่าเขามีอุณหภูมิปรับแยกซ้ายขวานะคะ แล้วก็มีแอร์ด้านหลังนะคะ สามารถเปิดได้นะคะ เนี่ยดีไซน์ด้านในนะคะ ลูกค้าเบาะนะคะใหญ่นะคะ แล้วก็แบบคือมันดูสภาพดีแล้วก็แบบเอ่อรองรับสรีระได้ดีนะคะ ดูแบบใครที่เคยลองนั่ง Sylphy เนี่ยจะรู้สึกว่ามันแบบดีมากๆนะคะ แถมยังตกแต่งด้วยลายไม้อีกด้วยนะคะทำให้แบบดูเรียบหรูดูแพงนะคะ ข้างหน้าก็คือกว้าง ภายในเนี่ยคือกว้างมากนะคะ นั่งสบายด้วยนะคะ ไมล์น้อยอีกต่างหากลูกค้า โอ้โห แจ่มสุดๆอ่ะมีการถลายนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าประตูกระจกนะคะ มองข้างนะคะ ปรับพับ นะคะ พร้อมไฟเลี้ยวนะคะอุ้ยแอร์เปิดแป๊บเดียวก็เย็นแล้วพวงมาลัยนะคะ ที่แพทบอกนะคะ หุ้มหนังอย่างดีนะคะ เดิมๆเลยนะคะ ไม่มีถลอกแล้วก็เป็นแบบ multifunction ด้วยนะคะ ที่วางแก้วนะคะ ที่พักแขนนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปนั่งด้านในกันดีกว่าลูกค้า เพราะเขาเคลมมาว่าของเขาเนี่ยกว้างขวางพอสมควรนะคะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันค่ะ มาในส่วนของด้านหลังนะคะ อุ้ยตายแล้ว ได้ feel เหมือนแบบผู้บริหารเลยอะเพราะว่ามันกว้างจริงๆนะ อุ้ยเบาะหลังนุ่มมาก ลูกค้า คือเบาะหลังอะนุ่มมากนะคะ หลายๆคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยรถเล็กอะแบบต้องแคบแน่ๆเลย แต่อันนี้คือนั่งสบายมากอ่ะเราปิดประตู ที่วางแก้วก็มีครบนะคะอุ้ยภายในดูหรูหรามาก ใหม่มาก สวยมาก ตอนแรกนะคะ ที่แพทก่อนจะรีวิวอะรถมันยังไม่ได้ล้างใช่ป่ะ มันก็อาจจะมีแบบอะไรแบบคราบอะไรบ้าง แต่ตอนนี้คือสวยมากนะลูกค้า คือเนี่ยการดีไซน์นะคะ มือจับนะคะ ดูแบบไฮโซอะดูดีนะคะ เนี่ยเป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็ขอบตรงนี้เป็นแบบสีบรอนซ์เงินนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็หุ้มหนังหมดเลย เบาะนะคะ เป็นเบาะหนังทั้งชิ้นเลยนะคะ ลูกค้า สวยมาก นี่แล้วก็ใหญ่ นะคะ รองรับสรีระได้ดีเลยนะคะ แอร์หลังนี่เปิดได้อ่ะ อันนี้ก็อันนี้เปิดไม่ได้นะคะ ที่ วางขานะคะ แล้วก็ส่วนตรง head zone ตรงเนี้ยก็คือแบบดีเลย ลูกค้าใหญ่มากกว้างมากนะคะ แล้วก็ที่พักแขนนะคะ นุ่มนุ่ม แล้วก็วางแก้วได้อ่ะไม่ชอบก็อ๋อมันเปิดได้นะ เปิดหยิบของได้นะคะ ตรงนี้ลูกค้าเผื่อ อ๋อ แล้วก็วางของได้ด้วย ไม่จำเป็นจะแบบคือเดี๋ยวถ้าใครแบบอยากทานอาหารอะไรอย่างเงี้ย ก็วางตรงนี้นะคะ แล้วก็เปิดหยิบของได้นะ โอ้โห ประหยัดน้ำมันสุดๆ บอกเลย ลูกค้าคุ้มมากๆนะคะสำหรับคันนี้ผ่อนก็แค่เดือนละ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ นี่มี belt นะคะ ใครมีน้องๆ หนูๆนะคะ จะใส่ baby car seat นะคะ ก็ทำได้นะคะ นี่เบาะนะคะ เป็นเบาะหนังแท้เดิมอย่างดีเลยนะคะ ลูกค้า สวยมากภายในคือกริบมาก ใครได้คันนี้ไปคือคุ้มสุดๆนะคะ แล้วก็ฟรีดาวน์ด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูหน้าห้องเครื่องกันต่อค่ะ ในส่วนของหน้าห้องเครื่องนะคะ สะอาดสะอ้านนะคะ เพราะเรามีการทำความสะอาดของเราเองนะคะ เครื่องยนต์นะคะ ลูกค้าไม่มีตัดต่อดัดแปลงสภาพใดๆนะคะ จุด marker ต่างๆของรถยังอยู่ครบนะคะ สภาพดีนะคะ แล้วก็ในส่วนของเออเขาเรียกว่าอะไรตรงนี้แผ่นเพลทนะคะ อยู่ในสภาพดีเลยค่ะ รถนะคะที่นี่เราคัดสภาพทุกคันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะไม่ต้องกลัวโดนหลอกค่ะ ใครนะคะที่ดูรถไม่เป็นนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เรามีทั้งช่างทีมเรานะคะ แล้วก็มีหน่วยงานที่มืออาชีพนะคะ และแถมยังมีบริษัทที่มืออาชีพรับรองการตรวจสภาพให้อีกด้วยนะคะ ก่อนซื้อเข้านะคะ เราก็ต้องตรวจเช็คอย่างดีนะคะอ่ะมาดูกันคร่าวๆค่ะ คร่าวๆนะคะ ลูกค้า เวลาไปดูรถนะ ลูกค้าจะอย่างนี้ ฝากระโปรงนะคะ ดูว่ามันจิกเข้าได้สักนิดนึงไหม แต่ไม่ได้หมายความว่าจะจิกแบบยุบบุ๋มลงไปเลย อันนั้นก็ไม่ใช่นะคะ มันมันคือแบบแปลกปลอม มันต้องมีความหนานิดนึงนะคะ แล้วก็ไอ้ส่วนที่มันจะต้องกลม มันคือต้องกลมนะ อย่างเงี้ย เนี่ยกลมนะคะ มีขอบ มีเม็ดอาร์คต่างๆนะคะ บางคันก็จะมีปั๊มแบรนด์ด้วยนะคะ แล้วก็เนี่ยอย่างเงี้ยมีบาร์โค้ด มีมอกนะคะ นี่มีโค้ดนี่นี่เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นปะมีโค้ดแบรนด์นะคะ อย่างเงี้ยอ่ะ ถือว่าฝาเดิมนะคะ จริงๆเราเช็คมาหมดแล้วแหละว่ารถเดิมนะคะ ไม่มีการตัดต่อดัดแปลงไม่มีชน ไม่มีชนหนักหรือเคลมเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็เช็คมาบ้างพอสมควรนะคะ ซื้อรถที่ RegentHome Car นะคะ ลูกค้ามั่นใจได้เลยค่ะว่าต้องได้รถดีแน่นอนนะคะ แถมโปรโมชั่นนะคะยังเด็ดโดนใจลูกค้าอีกต่างหากนะคะ ก็เดือนนี้นะคะสำหรับเดือนเมษายนนะคะ ก่อนส่งท้ายสิ้นเดือนนะคะแพทให้โปรไปเลยค่ะ ฟรีค่าดำเนินการจัดและโอนนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันที่ลูกค้าออกรถนะคะคือศูนย์บาทนะคะ ไม่มีเก็บเพิ่มจาก Regent ใดๆนะคะ Regent นะคะมีบริการด้วยใจค่ะลูกค้ารถนะคะ ลูกค้าได้คุณภาพแน่นอน เราเก็บงานให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ทั้งภายนอกและภายในลูกค้าบอกว่าขายถูกแล้วไม่มีค่าดำเนินการด้วย แล้วแสดงว่ารถต้องไปเก็บงานเองใช่ไหมไม่ใช่ค่ะ เราทำให้หมดค่ะ รถที่ออกจาก RegentHome Car ไปต้องดีและสวยนะคะ ต้องพร้อมใช้งานด้วย ช่วงล่างตรวจสอบนะคะ น้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายนะคะ รอบคันเนี่ยมีการเก็บงานให้ลูกค้านะคะ แล้วก็เบาะเนี่ยภายในหรือว่าในส่วนของความสะอาดนะคะ ลูกค้าทั้งหมดนะคะ ก็เก็บให้หมดเลยนะคะ เรายังมีรายงานการตรวจสภาพให้ลูกค้าอีกด้วยแถมนะคะไม่มีค่าดำเนินการไม่พอแถมมีโปรโมชั่นแถมเงินกลับบ้านได้อีกด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ ลูกค้าต้องซื้อรถที่ RegentHome Car นะคะ warranty เกียร์เครื่องยนต์ก็ให้ถึง สาม เดือนหรือ หมื่น กิโลนะคะ แล้วก็ยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอันเนี้ยดูแลลูกค้าตลอด หนึ่ง ปี เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ลูกค้าเรายังมีของพรีเมียม gift set น่ารักน่ารักนะคะ ในการมอบให้ลูกค้าไปอีกด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ หรือว่าใครอยากปรึกษาเคสนะคะแพทนะคะ แล้วก็พี่ปุ้ยนะคะเป็นเซลล์ของที่นี่เนาะก็ยินดีให้คำปรึกษาค่ะทิ้งเบอร์ไว้ที่น้องแอดมินเลยนะคะ เดี๋ยวแพทกับพี่ปุ้ยจะรีบติดต่อกลับอย่างโดยด่วนเลยนะคะโปรโมชั่นนะคะมีจำนวนจำกัดนะคะ ลูกค้าใครสนใจต้องรีบจัดรีบจองกันเลยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ แพทและก็น้อง NISSAN SYLPHY หนึ่งจุดหก วี ปี สองพันสิบเจ็ด ราคา สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะนะจะต้องลาไปก่อน ใครอยากดูคลิปอะไรเพิ่มเติมรูปภาพเพิ่มเติมก็ inbox มาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ